ตอนนี้เราอยู่ที่ Akha Farm Ville
มีน้องแกะเชื่องมาก
น่ารักชิบเป่งเลย
ขับรถจากกรุงเทพมามากกว่า แปดร้อย กว่ากิโล เพื่อมาที่นี่เลยค่ะ ค่าเข้าฟาร์มอยู่ที่ท่านละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เข้าฟรีค่ะ บัตรเข้าฟาร์มสามารถนำมาแลกน้ำที่คาเฟ่ได้ท่านละหนึ่งแก้วด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปเล่นกับน้องกัน ค่าบริการอาหารน้องถาดละ สามสิบ บาทนะคะ จะไม่ซื้อก็ได้ สามารถไปถ่ายรูปกับน้องได้เลยเหมือนกัน แต่บ้านเรานี่ หมดค่าอาหารไปหลายร้อยเลยค่ะ มาถึงแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ มาแล้วมีความสุขมาก อยู่กับธรรมชาติ อากาศดีๆ ทุ่งหญ้าเขียวๆ กับน้องแกะเยอะแยะไปหมด ตอนแรกๆ ก็แอบกลัวเหมือนกัน น้องตัวใหญ่มาก วิ่งมาซะเร็วเลย
อ่ะซองถือค่อยๆตัวเริ่มจากตัวเล็กก่อน นี่พอล็อกไว้ให้
ก่อนป้าก่อน
พอล็อกไว้ให้ มันไม่มันไม่เลยหรอกเนี่ยพ่อล็อกมันไว้เห็นปะอ่ะซ่ามา พอล็อกไว้ให้อ่ะป้อนป้อน อย่ากลัวดิอย่ากลัวให้มันกินเลย เออ อันนี้อ่ะ เออเห็นไหมมันก็หยุดเห็นเปล่า
พื้นที่ที่นี่เป็นเขาเข้ามาก็จะเจอน้องแกะ
ถ้าซองดึงดึง
เดินเล่นทั่วเลยค่ะ น้องน่ารักมาก ตัวไม่เหม็น ขนฟูมาก เชื่องมากด้วย คำเตือนนะคะ
ลองจับน้องดูสิลูก
อย่าถือถาดอาหารต่ำ น้องนี่
พี่ซีจับน้องดิลูก
วิ่งมาอย่างไว
โคตรนิ่มเลยดูดิแค่นี้ โอ้ยไหวแล้ว
ที่นี่ควรมาเย็นๆนะคะ ไม่งั้นก็จะเจอแดดแรงอยู่ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ
แกอย่าเพิ่งไปดิแก
คือให้อาหารน้องเล่นกับน้องเพลินมาก
แกเดี๋ยว
น้องมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แต่เชื่องมากๆนะคะ ไม่เป็นอันตราย ถ่ายรูปได้ด้วย น้องไม่ดื้อ ได้รูปมาเยอะเลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือ สุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ Strong Eye ซึ่งเป็นสายพันธุ์สำหรับต้อนแกะโดยเฉพาะเลยนะคะ น้องหมาก็จะต้อนแกะให้มารวมกันเป็นฝูง ก่อนเดินกลับบ้าน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ฉี่ มาฉี่ให้ดูทำไม ไปไหนอะ กัดเขาทำไมกัดทำไมสงสาร
เรามาถึงที่นี่ตั้งแต่สี่โมงครึ่ง นี่ก็อยู่กันจนค่ำเลยค่ะ ไม่อยากกลับเลย อากาศดีวิ่งเล่นกับน้องแกะเพลินมาก ถ้ามีโอกาสกลับมาที่เชียงรายอีก จะมาที่นี่อีกแน่นอนค่ะ ใครผ่านมาเชียงราย ลองแวะมาถ่ายรูปสวยๆที่นี่กันได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง
ฝากกดติดตามช่องซองซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ